ผอ.ยอดนักสู้ เชิดชูถิ่นไทย เตียงทองสุดประเสริฐยิ่งล้ำ ชัยชนะดีเลิศ ฟันฝ่าเรื่อยมา จันทาส่องทางย้ำ ทั่วฟ้างดงาม รับราชการมากล้น ศรัทธาความดี ด้วยภาคเพียรทุกคราค่ำเช้า สุขเกษียณในอุรา เอมอิ่มทั่วนา เกษมสันทุกทางก้าว แซ่สองยินดี นายเตียงทอง ชัยจันทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนฤๅษี ภูมิลำเนาเดิม บ้านหนองหมู ตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบแปด หมู่ ยี่สิบ ซอยหนองปลาไหล สิบหก ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด โรงเรียนบ้านหนองหมู ตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับ สี่ โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ วัดบรบือสราราม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ ห้า โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา วัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พุทธศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม กรมการฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนเตชะไพบูลย์หนึ่ง สำนักงานการประถมศึกษากิ่งอำเภอรัตนวาปี หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์สองระดับหก โรงเรียนเตชะไพบูลย์หนึ่ง สำนักงานการประถมศึกษากิ่งอำเภอรัตนวาปี สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านนาขาม สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอโซ่พิสัย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านนาขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนองคายเขตสอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านนาขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนองคายเขตสอง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำมูลชมพูพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขตสอง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านนาคำมูลชมพูพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขตสอง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาคำมูลชมพูพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขตสอง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยเปลวเงือก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนฤๅษี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ จตุรถาภรณ์ช้างเผือก จช ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ตม ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตริตาภรณ์ช้างเผือก ตช ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทม ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ทช ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ปม ชั้นสายสะพาย